วันนี้กับเกม Minecraft แล้วนะวันนี้เราก็ต้องมาเอาจากองค์กร SCP V2 แล้วได้โอ้โห ก็ปรับมุมมองแป๊บ ไหน โอเค ซึ่งเราต้องออกจากองค์กรตามเร็วเว้ย เราต้องออกจากองค์กรที่ตามเลเวลระดับของมันนะ ก่อนทำไมเราตัวเรามันมีไข่มัน skeleton เดี๋ยววะ มาทำไมตัวเรามันมีไข่ กันวะแต่ช่างเลย เลเวลแรก เลเวลหนึ่ง เลเวลโคตรง่ายเฮ้ย ว่าอยู่ทำไมมันมีไข่ skeleton ดีวะโอ้ยโอ้ยแรงแรง อ้าว ตายแล้วเหรอวะ มันไปตายง่ายอย่างนี้ ตายโคตรง่าย What the fuck เลเวล2 Oh my god เลเวล2เลเวลว้าว้า ใครโทรมาอีกวะน่ะคนกำลังอัดคลิปอยู่ เดี๋ยว ตายเลย คนกำลังอัดคลิปอยู่ โอ้ย โถ่เอ้ย โหอะไรตอนนี้ไม่ตายเลย มา แล้ว โอ้ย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 ซอมบี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ ตายอีกแล้ว โอ้โหมาผิดตรงนี้คนอัดคลิปอยู่ อ่ะ SCP อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็ก SCP หมี ไข่ หมีตัว ตาย มันมาได้ไง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยอะไรวะเด็กมาจากไหนได้ ไปดีไหมวะ เฮ้ยเราได้ขึ้นมา นี่แดดโดนแดดไป มันขึ้น มันเครื่องผลิต มาสิ เดินมาไม่ได้แต่เซ่ โอ้โหเดินมาตก ตายไปทีละตัวแป๊บหนึ่ง เป็นพลังการเกียร์หมดเลย มีการวางบล็อกให้มัน ฝนตกในตอนนี้วะเนี่ย โอ้มันเชื่อ เจ็บแบบนี้ เออคือ เออ เข้ามา เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว เอ้ย โอ้ย มา โอ้มันมากันเพียบเลย เฮ้ยเลยอะ มันไหนจะรู้ว่า โอ้3 ล้านคิว 20,000ยังเหลือเยอะเลย ต้องจัดการเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ มาสิ SCP อ้าวหายไปไหนหมด หายไหนหมดนะ แค่นี้นะโอ้ยหนูเนี่ยเออโอ้ยโอ้ยจะตายตายตาย เออ SCP ไม่ มาเป็นทีตัว นี่ไม่ทำไมมันดูเดือดอย่างนี้วะเนี่ย เยียบเลย หายไปได้เลยเอ๊ะ หลบหมด ตายทีละตัว สปี สปีมัน ตายมันรัก มันเข้าไปไม่ได้สักทีเนี่ย ตัวหนึ่งสองตัว ต้องเคลียร์ให้หมดเลย ไปละแบบนั้น เรียกมันมา ซอมบี้มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย มาสิ เดี๋ยวนะมันออกมันหนีไปหมดแล้ว โอ้ โอ้เราต้องเคลียร์กำจัดพวกมันโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เด็ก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 อย่าเข้ามา อ่ะเด็ก อ่ะอ่ะไม่ไม่เราจะตายเพราะเด็กเนี่ยอ่ะอ่ะไม่ไม่ ตายอีกแล้ว โอ้ยหมดตาต่อยกับมันเลย เด็กเด็กเด็ก อ่ะ พลังแห่งหมัด คือไซตามะ ว่ามันกำลังคุ้มครอง กองเราอยู่ เราต้องต่อยมัน โอ้ยโอ้ยมันยังมีอีกมันมีอีกโกมันมาเพียบเลย ปิดก่อน ก่อนที่มันจะเข้ามาได้ นั่นเป็น หน่วยรบมืออาชีพเลยเนี่ย ปัดกระตกตรงนี้ออก หรือก็ได้ หมดหรือยังเนี่ย เด็กนี้ เนี่ยยังมีอยู่นะ โอ้เดี๋ยวมันมีพวก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกัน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  โอ้ยอยู่ไหนล่ะ มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันเป็นเด็กมันเป็นเด็กมันเป็นเด็ก โอ้ยอย่าเข้ามา อ่ะ โอ้ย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  พูดเกือบตาย ยังมีอีกเหรอวะเนี่ย มันจะเอาพวกมาโชว์ โอ้ยทำก็ได้ดิเจ้ เชื่อน่ะ2 ล้านนี่คือ ใจแล้ว โอ้ยมันยังมีอีกยังมี อ่ะเด็กนี่อีกแล้ว เออ อ่ะ โอ้โห มันมามันหัวหน้ามาหัวหน้าแปลว่าทุกไม่อ่ะโอ้ยโอ้ยเด โอ้ย โอ้มันเอาพวก V2 มาด้วย โอ้เมื่อไอ้แพนวีซอมเบ้ มาไหน ไม่แน่มาไม่ได้เลย โอ้ย มันยังมีอีกเหรอว่าโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย วิ่งวิ่งวิ่งหนี โอ้ย ไม่ ต้องฟันรัวๆแล้วมั้งเนี่ยโอ้โอ้มันได้เข้ามาในห้องมันได้เข้ามาในห้องเริ่มปิดว้ายว้ายโอ้โห เอา ก็ถือดาบว่า คนหนีแล้ว ไม่ทีเดียวจะตายแล้ว เอออะ เลือดเหลือหนึ่ง กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตก่อน นี่เราจะตาย ยากเกิน ทำงาน เฮ้ยทำไมเครื่องไม่ทำงาน โอ้มันยังมาอีกมันยังเรียกเพื่อนของมันมา ปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวปิดประตูสวิตช์ไม่ทำงานโอเคแต่ดีที่มันยังติด ดีที่มันยังติด มันกี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้ย โหนาน หลายนาทีแล้วนะ โอ้ยมันยังมีตัวดัก มันมีคนดักอยู่ มันเรียกว่าใครเลย โอ้ยมันมาอีกไหมเนี่ย อ่ะมันมาจากไหนวะเนี่ยทำไมมันตีไม่โดน เกมมันแหลก โอ้ย โอ้ยมันแหลกทุกคน โอ้ยโอ้ย เราสร้างแบบนี้มาเพื่ออะไรวะเนี่ย ปิดประตู ไม่ไหวแล้ว จบคลิปแค่นี้